งงเปิดโรงพยาบาลใหม่ครับ เป็นโรงพยาบาลตรงถ้าใครผ่านไปผ่านมาตรงแจ้งวัฒนะครับ
นอนที่โรงพยาบาลเลยเหรอ
ตรงข้างๆโรงพยาบาลเวิลด์เมดิคอลอ่ะมีโรง
เสี่ยปุ๊พาเพลิน ขอเสนอคลิปใหม่ประจำวัน
เปล่าหนูเอาเข่าขึ้นมาเหมือนตั้งการ์ดอย่างเงี้ย เข้าใจปะ แล้วมันไม่ได้แล้วพอเขาเอาเข่าเข้ามาเอาเข่าขึ้นมาเหมือนกันเพราะโมโหอ่ะ หนูก็เอามือผลักเข่าเขาลงอ่ะ แต่ว่าหนูไม่รู้สึกตัวนะแต่มันตลกมาก ผลักลงแล้วเอาเข่าตัวเองขึ้นแทนเลยอ่ะเขาลองแบบเอาเท้ายันเข่าหนูลงไง
พี่ใช้เท้ากับบุ๋มเหรอ
โมโห
พี่ใช้เท้ากับบุ๋มพี่ไม่เป็นสุภาพบุรุษเลยนะพี่ใช้เท้ากับบุ๋มเหรอคะ
บุ๋มตลกอ่ะ จริงๆบุ๋มทำอะไรแบบไม่รู้สึกตัว
พี่พีทอาศัยตอนบุ๋มหลับไง
หนูต้องติดกล้องวงจรปิดละ วัดกันไปเลยตัวต่อตัวตาต่อตาฟันต่อฟัน ว่าใครกันแน่ที่นอนแต่ตอนกลางคืนหนูรู้สึกพี่พีชมาเบียดหนูมากเลยนะ
ใช่เหรอแล้วหลักฐานมันชัดเจนมากเลยนะ
เพราะว่าหนูนอนหลับที่หลังไง อย่าให้เจอวันที่บุ๋มมีหลักฐานเดี๋ยวก่อน
<laughs> นี่เราขายของยังอ่ะ
ยัง
ยังอีกเหรอ
มาเราเปิดขายเลย
เราปักตะกร้านะครับขอปักตะกร้าหน่อยนะ
น้ำหอมนะคะปุยนุ่นปุยใจปุยจิตนะคะวันนี้ราคาดีมากนะคะ
เดี๋ยวทำให้นี่ใหม่ก่อน
หา ราคา พี่ปูสองตะกร้าเหรอ
ใช่ไม่พี่ add ตะกร้า add ตะกร้าไว้แล้ว มีหก
หนูเจออยู่สอง
ต้องแอดในนั้นถูกแล้ว
พี่ปูหนูเจออยู่สอง
ทุกคน
อ๋อหกไม่เอา
จะบอกว่า น้ำหอมวันนี้ราคาดีสุดๆนะครับ
ทั้งหมดหก มีอันนี้ด้วย
บูซีเคทและ V2 ขายกันหนูจะไม่แน่ใจอ่ะ แก
หมด
นี่ไงก็เรื่องมาแล้ว
ใช่
ไป
หกตะกร้า
6ตะกร้าค่ะใครอยากได้อันไหนกดได้เลยราคาดีวันนี้นะคะราคาดีมาก กินผู้ชาย2ขวดราคาแค่ 598 บาท
เดี๋ยวพี่ปูทำ flash sale ก่อน
เดี๋ยวมี flash sale
เดี๋ยวทำ flash sale ให้เลยรอแป๊บหนึ่งครับ
ให้เพื่อนๆแบบว่าเลือกแล้วก็
จะบอกว่าวันนี้พอดีมันเป็น
วางไว้ใน กดในตะกร้าทิ้งไว้ก่อนก็ได้
อ๋อหนุ่มมี
8มันเป็น 8/8เนาะราคาที่จะให้อะครับมันจะเป็นราคาที่ดีมากๆนะตอนที่ถามราคามาก็มีความรู้สึกว่า โอ้นี่แหละมันต้องเป็นราคาแบบนี้แหละถ้าเราอยากจะขายกันเยอะๆซึ่งคราวที่แล้วจะบอกงี้
ใช่
ที่บอกว่าลดทำ flash sale ให้จาก299เป็น249วันนี้ไม่มีเลข2ครับ เดี๋ยวรอดูราคานะราคาน่าตกใจมากแต่ว่าเดี๋ยวจะรีวิว
ราคาขึ้นต้นด้วยเลข1
จึง
ใช่ราคาดีมาก
สละอึ้ง
พี่ปูค่ะ แล้วพี่ปูทำงานอยู่บนไหนคะ
นึกว่าจะถามพี่ปูครับพี่ปูนอนแบบนั้นไหมคะ
10ไง เราถ่ายเนส
อ๋อ
ได้
เนสเล่
พี่พีทด้วย เนสกาแฟค่ะพี่พีท
เนสกาแฟ
เราก็เจอกันวันเว้นวันสุดๆเลยเนาะ
เป็นของเนสเล่ครับ
แต่หนูทุกวันนะคะผม
แหมพี่ปูคะ
แต่หนูทำทุกวันนะคะไม่ได้ พรุ่งนี้บุ๋มก็มีไลน์นะ
น้องไม้ดับยังคืออะไร
ยังไม่หลับครับ
คืออะไร
ไม่รู้
น้องไม้คือใคร หืใครคือน้องไม้ ใครคือน้องไม้อ่ะ
หลานพี่จุ๋ม
กี่โมงพี่ตี
อะไร
พี่ตี โรงไหนอะพี่พีท
14ตรงเวิลด์ครับ ไปถึงประมาณ 8:30 ไม่เกิน 9 โมง
ใคร
หนูอะ
เช้าขนาดนั้นเลยเหรอแล้วแต่งหน้าไงอะ
งานเริ่ม 9 โมง
ได้ปะ
ใครไม่ถึงใคร
แต่งได้ปะ
ไม่ถึงหนูหรือแม่หนูตื่นได้แม่
นี่ไง ก็นี่ไงนอนที่นี่วันที่13
เวลาหายใจหายคอไม่มีอะไรครับคุณพี่ แม่หนูได้หมดแต่หนูแค่อยากรู้เวลา
ขายเร็วพี่พีทขายก่อน
อย่างนี้ เราจะไล่ให้ เอาตะกร้ามายังครับ
มาแล้ว
ราคาเหลือเท่าไหร่เอ่ย ไหนโชว์ราคาซิแบบมีคูปองเหลือเท่าไหร่
ว้าย199
แล้วก็เพื่อนๆต้องไปลองดูคูปองด้วยนะคะวันนี้
ต้องกดคูปองนะครับมันลดอีก 18% เลยนะ
ใช่
ว่าพ้นของประมาณปลายปีค่ะ พี่พีมันเช้ามากเลยอะเปิดศูนย์อะ
เปิดโรงพยาบาลเลยไม่ใช่เปิดศูนย์
นอนที่โรงพยาบาลเลยได้ปะ
ได้
แสดงว่าก็ต้องออกจากบ้าน8
หรือไปแต่งหน้าที่นู่นง่ายกว่า
พี่ป
หูนูได้หมดเลยถ้า
ไปเอาคูปองให้ทุกคนก่อน
เกิดแม่กลัวเลท แม่กลัวเลทแม่นัดนู่นไหมล่ะ
โอเค
เดี๋ยวมีคูปองนะครับ
เพราะยังไงแม่ก็ลงมาได้เลย
ไม่ใช่พี่ปู
เดี๋ยวพี่บุ๊คเข้าไปดู TikTok
มันต้องปรับเป็น200
แต่พี่พีก็ต้องไปเร็วเลย
แบบที่คุยกันไง ทุกคนอย่าเพิ่งซื้อ
คืออะไรปรับเป็น200
เดี๋ยวปรับเป็น200ปุ๊บเนี่ย
เดี๋ยวดูคูปอง
มันจะใช้คูปองได้รอแป๊บหนึ่งเพิ่มอีกบาทหนึ่ง มันมีคูปอง200ลด 18% ครับ รอแป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่งนะกินข้าวด้วยกันก่อน
ใช่
ใส่ตะกร้าไว้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวพี่ปูทำราคาแป๊บหนึ่งนะคะ
กินไหนหอมสุดคะพี่จุ๋ม
เพิ่งเปิดเหรอคะน้ำหอมสองกี่ขวดใช่ไหม
กินไหนหอมสุดคะ
เดี๋ยวจะรีวิวกลิ่นให้ฟังนะ
เธอเอาน้ำหอมไปห้องนั้นทำไมคะ
ถ้าของผู้ชายชอบกิน
14 เช้ามาก
อะไรนะ
ต้องสั่งหน้าไงก่อน
อ๋อ เดี๋ยวพาเสือไปเอานี่ก่อนบวม
ยังไม่กลับเดี๋ยวมา
กินน้ำหอมผู้ชายหอมมากฉีดได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย
แต่งหน้า ไปแต่งนู่นเหรอ
ไป
แต่งนู่นได้จะนอนที่นู่นก็ได้เหมือนกัน
มา เอาไปไหนลงด้วยสีเงินเอาปะ
นอนโรงพยาบาลนะ
โรงพยาบาลมันยังไม่เปิดมันเปิดวันที่16พิธีเปิดวันที่ เดี๋ยวทุกคนคงเปิดโรงพยาบาลใหม่ครับ เป็นโรงพยาบาลตรงถ้าใครผ่านไปผ่านมาตรงแจ้งวัฒนะครับ
นอนที่โรงพยาบาลเลยเหรอ
ตรงข้างๆโรงพยาบาลเวิลด์เมดิคอลอ่ะมีโรงพยาบาลข้างๆกำลังจะเปิดเป็นโรงพยาบาลมะเร็งเนาะ เสร็จแล้วครับใบอนุญาตออกแล้วก็จะเปิดดำเนินการวันที่16สิงหาคมแล้วก็จะมีพิธีเปิด วันที่14ครับที่กำลังเถียงกันอยู่ว่า14กี่โมงกี่โมงเดี๋ยวต้องไปงาน14เปิด9โมง <laughs> พิธีเริ่ม9โมง ดีนะเขาออกไป7โมงไปทำพิธีสงฆ์ก่อน
งั้นหนูก็ไปพร้อมพี่พีทเลยแล้วหนูไปแต่งหน้าข้างบน
ได้
ง่าย
ได้ค่ะ
ไม่ต้องเดินทางอย่างนี้ก็คือไปถึงอยู่ตรงนู้นเลย หนูก็อาบน้ำอย่างเดียวไง
อืม
แล้วก็ไปแต่งหน้าทำผมที่นู่น
อืม
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผม